เรามาทำแกงคั่วไก่ใส่ผักชีกินกันครับ ใครเคยกินบ้างครับเมนูนี้ อร่อยมากยิ่งกินเขาก็สวยร้อนๆเข้ากันมาก เดี๋ยวเริ่มเลยครับ ตั้งกระทะรอจนร้อนใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไป ผมใช้น้ำมันถั่วเหลืองครับวันนี้ หลังจากนั้นก็ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปครับ กะปิครับ จากนั้นผัด2อย่างนี้ให้เข้ากันครับ แล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆผัดเรื่อยๆ จนพริกแกงเริ่มมีความเหลืองแล้วก็มีกลิ่นหอมออกมาครับ พอเหลืองหอมได้ที่แบบนี้แล้วก็ใส่สะโพกไก่ลงไปครับ วันนี้ผมใช้เป็นสะโพกไก่สับเป็นชิ้นขนาดใหญ่นิดนึงครับ เพราะว่าเวลาที่เราผัดเนี่ยมันจะได้นุ่มฉ่ำไม่แห้งไม่แก่นเกินไปครับ จากนั้นผัดจนกว่าสะโพกไก่จะเริ่มสุกครับ ใส่น้ำลงไป 300 มิลลิลิตรครับ หลังจากนี้เราจะตั้งไฟรอจนกว่าสะโพกไก่จะสุกตามชอบครับ แบบนี้ครับ น้ำแกงจะข้นๆแบบนี้นัวๆแบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วก็จะปรุงรสชาติกันครับ เริ่มจากน้ำตาลปี๊บครับ ผงปรุงรสไก่ครับ น้ำปลาครับ จากนั้นผัดคลุกเคล้ารอจนกว่าน้ำตาลปี๊บจะละลายครับ พอน้ำตาลปี๊บละลายดีแล้ว ผมจะใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปครับ ตรงนี้จะเพิ่มกลิ่นหอมแล้วก็ดับคาวไก่ด้วยครับ พอใบมะกรูดโดนความร้อนสักครู่หนึ่งมีกลิ่นหอม ผมจะใส่ผักชีลงไปเลย ผักชีเพื่อนๆสามารถใส่เพิ่มได้ครับ ใครชอบเยอะๆก็สามารถใส่เยอะๆได้เลยครับ เพราะว่ามันจะทำให้เมนูมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์มากๆสำหรับเมนูนี้ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูแกงคั่วไก่ใส่ผักชี อยากให้เพื่อนๆได้ลองทำทานกันดูครับ เมนูนี้หอมอร่อยทำง่ายส่วนผสมไม่เยอะ อัตราส่วนขึ้นให้แล้ว ขอบคุณมากครับ